โอคุสึยูตะผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษคนสุดท้ายผู้ที่เป็นไพ่ไม้ตายลับที่จะใช้จัดการราชาคำสาปอย่างสุคุนะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยนะครับก็แน่นอนแหละครับว่าในตอนนี้นะครับก็นับได้ว่าเป็นช่วงท้ายๆของการ์ตูนเรื่องมหาเวทผนึกมารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและถ้าพูดถึงนะครับจุดสูงสุดละกันของนักไสยเวทในเรื่องมหาเวทผนึกมารนั้นเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับก็คือถูกลงทะเบียนเป็นผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษซึ่งในเรื่องเนี่ยก็มีการเปิดเผยแล้วครับว่าผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษน่ะมันจะมีทั้งหมด4คนเลยด้วยกันนะครับโดยคนแรกเนี่ยก็คือเกะโทซุงุรุคนที่2นะครับโกโจซาโตรุคนที่3นะครับยูกิแล้วก็คนสุดท้ายนะครับอย่างโอโคสึยูตะซึ่งปัจจุบันนี้นะครับหากนับแล้วก็ไล่เรียงกันแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ยูตะเท่านั้นนะครับที่เป็นผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษและหากไล่เรียงการวางตัวในตอนนี้นะครับฝั่งผู้ใช้คุณไสยนั้นก็วางนะครับให้โอคุสึยูตะนั้นเป็นไพ่ลับไพ่ใบสุดท้ายในการต่อสู้นะครับถึงขนาดที่ว่านะครับตอนที่โกโจเนี่ยสู้กับสุคุนะอยู่ยังไม่ให้ยูตะไปช่วยเหลือโกโจในการต่อสู้เลยนะครับเป็นเพราะว่านะครับพวกเขาก็วางแผนไว้แหละครับว่าหากไม่มีโกโจแล้วนะครับก็จะให้เนี่ยทางด้านยูตะนี่แหละเป็นคนต่อสู้เลยทำให้ในตอนนี้นะครับถ้าพูดถึงนะครับเอาตามพฤตินัยละกันนะครับผู้ที่ถูกวางเอาไว้ที่จะต่อกรกับสุคุนะเป็นคนสุดท้ายนั้นก็คือยูตะนั่นเองนะครับอันนี้ผมย้ำตามพฤตินัยนะเพราะว่าถ้าตามแบบว่าถ้าตามระเบียบแล้วเนี่ยส่วนใหญ่พระเอกของเรื่องมันจะได้เจอกับสุคุนะใช่ไหมแต่อันนี้นะครับโอเคยูตะก็อดีตพระเอกนะเว้ยเป็นพระเอกเล่มศูนย์ก็ยังสามารถพอๆถูๆไถๆกันได้แต่นะครับวันนี้ผมจะมาพูดนะครับว่าทำไมกันนะครับยูตะถึงถูกวางไว้แบบนั้นและทำไมเฮียแกเทพขนาดนั้นเลยหรอนะครับและมีโอกาสไหมที่เทียบเคียงนะครับกับโกโจซาโตรุได้ก่อนอื่นเลยนะครับต้องทำความรู้จักความสามารถของโอคุสึยูตะก่อนแล้วกันเนาะสำหรับยูตะนั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่นักเรียนปี 2 เท่านั้นแต่เอาจริงแล้วนะครับตั้งแต่วันที่เขาก้าวขึ้นมานะครับอยู่ในโรงเรียนวันแรกเขานั้นนะครับก็ถูกเลื่อนขั้นนะครับให้เป็นผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษไปแล้วคือง่ายๆนะครับยูตะนั้นเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะครับแล้วก็มีพรสวรรค์นะครับมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะครับและเมื่อนะครับมาถูกที่ถูกทางเลยทำให้นะครับมันก็เก่งมาตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วนะครับและเมื่อจับทริคนะครับความสามารถอะไรต่างๆของตนเองได้จึงทำให้ยูตะนั้นนะครับก็พัฒนาตนเองนะครับมาได้ไกลนะครับในระดับที่เกินคาดพอควรเลยล่ะซึ่งผมขอสรุปสั้นๆง่ายๆความสามารถของยูตะนะครับก็คือความสามารถนั้นเนี่ยสามารถใช้พลังไสยเวทนะครับได้นะครับอย่างมหาศาลอีกทั้งนะครับยูตะนั้นสามารถก๊อปปี้นะครับพลังของคนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ต้องรู้คอนเซปต์นะครับของพลังนั้นก่อนนะครับเมื่อรู้แล้วก็สามารถก๊อปปี้มาได้นะครับอย่างง่ายดายซึ่งความสามารถพวกนี้แหละครับเป็นความสามารถนะครับที่น่าจะใช้ในการต่อกรกับสุคุนะได้ดีเลยเพราะความสามารถของสุคุนะนะครับหลักๆที่เราเห็นนะครับท่าเฉือนท่าฟันของเฮียแกเนี่ยซึ่งท่าพวกนี้นะครับเป็นท่าโจมตีที่โคตรจะเร็วเลยนะครับอีกทั้งยังสามารถพลิกแพลงนะครับการโจมตีได้ด้วยนะครับอย่างเช่นนะครับไอ้ท่าเฉือนเนี่ยปกติมันจะมีเป็นเส้นตรงใช่ไหมไอ้ท่านี้ก็โกงนะเพราะว่าผ่าโลกได้แต่มันก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับสร้างเป็นตะข่ายได้ด้วยนะครับก็คือตะข่ายเนี่ยเพื่อไม่ให้ศัตรูนั้นสามารถหลบการโจมตีนี้ได้ซึ่งในความสามารถพวกนี้นะครับด้วยคนปกติทั่วไปเนี่ยไม่ได้มีท่าการโจมตีหรืออะไรนะครับที่มันเยอะแยะมากมายใช่ไหมจึงทำให้ไม่สามารถพลิกแพลงในการตั้งรับนะครับหรือต่อสู้กับสุคุนะได้สักเท่าไหร่นะครับด้วยความที่ว่าอาคมของตนเองนั้นมันไม่ได้หลากหลายในการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงนะครับรูปแบบการต่อสู้ที่แตกต่างกันออกไป และแน่นอนนะครับเมื่อยูตะมีความสามารถที่มันหลากหลายขนาดนี้นะครับจึงทำให้น่าจะสามารถต่อกรนะครับกับสุคุนะได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับคือเอาง่ายๆนะครับถ้ายูตะเนี่ยต่อสู้กับสุคุนะและนะครับเห็น trick บางสิ่งบางอย่างของสุคุนะที่น่าดึงมาใช้นะครับทางด้านของยูตะนั้นก็สามารถนะครับดึงมาใช้ได้ในทันทีนะครับมันก็เหมือนเอาหนามยอกเอาหนามบ่งเข้าไปนั่นแหละครับก็คือในเมื่อสุคุนะเองใช้ท่านี้ในการโจมตีใช่ไหมยูตะนั้นก็จะใช้ท่าพวกนี้แหละในการตอบโต้กลับด้วยเช่นกันนะครับอย่างเช่นท่าเฉือนนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งจุดที่มันน่าสนใจเลยก็คือนะครับทางด้านของสุคุนะนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้แบบว่าเปิดเผยนะครับความสามารถที่แท้จริงของตัวเองมาทั้งหมดเลยด้วยซ้ำคือก่อนหน้านี้จะเห็นความสามารถใช่ไหมที่เอาของเมงุมิมาแต่ในตอนนี้สุคุนะนะครับร่างสี่แขนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เห็นพลังที่แท้จริงของเฮียแกนะครับว่ามีพลังอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่าเลยทำให้นะครับถ้าหากสุคุนะต่อสู้กับยูตะนะครับก็จะเห็นยูตะนั้นก๊อปพลังรัวๆแน่นอนนะครับและจะเป็นการก๊อปพลังเพื่อทำการตอบโต้ใส่กลับนะครับในตัวของสุคุนะซึ่งความพิเศษของยูตะด้วยความที่ว่ามีพลังนะครับที่มันเยอะและก็เอ่อล้นมหาศาลมากๆเลยนะครับจึงทำให้บางวิชาที่ก๊อปปี้ไปหรือว่าบางอาคมที่ก๊อปปี้ไปนั้นนะครับเผลอๆเนี่ยอาจจะใช้ความสามารถได้ดีนะครับระดับเทียบเท่ากับสุคุนะเลยด้วยซ้ำผมจะไม่บอกนะครับว่าดีกว่าสุคุนะเพราะว่าสุคุนะนั้นเนี่ยมันจะมีความพิเศษไงด้วยความที่ว่ามันเก่งของมันอยู่แล้วใช่ไหมเลยทำให้สุคุนะนั้นนะครับด้วยการใช้อาคมของตัวเองนั้นมันอยู่ในระดับที่มันเลิศอยู่แล้วนะครับแค่ทางด้านของยูตะสามารถใช้ได้เทียบเท่ากับสุคุนะผมว่านั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่เทพมากอยู่แล้วทั้งที่จริงนะครับถ้าเทียบกับคนอื่นและการถ้ายูตะไปก๊อปคนอื่นส่วนใหญ่จะทำได้ดีกว่าด้วยความที่ว่ามีนะครับพลังที่มันเยอะแล้วก็เอ่อล้นสุดๆอันนี้ยังไม่นับรวมนะครับการกางอาณาเขตนะครับของยูตะด้วยนะคือยูตะปัจจุบันนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าเฮียแกนั้นเนี่ยกางอาณาเขตนะครับเป็นอะไรหมายถึงว่าไม่รู้อาณาเขตของเฮียแกนั้นมีความสามารถหรือว่าทำอะไรได้บ้างนะครับแต่นะครับมันมีการเปิดเผยแล้วล่ะครับว่ายูตะนั้นสามารถกางอาณาเขตได้แน่นอนแต่ในตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้เห็นอาณาเขตของยูตะเป็นเพราะว่ามันเกิดการกางอาณาเขตกันนะครับ3คนพร้อมกันนะครับและมันทำให้นะครับอาณาเขตของทั้ง3เนี่ยก็คือพังทลายลงไปเลยไม่ได้เห็นความสามารถที่แท้จริงนะครับว่าอาณาเขตของยูตะนั้นเป็นยังไงนะครับซึ่งจุดนี้เลยน่าสนใจเลยเลยครับว่าการกางอาณาเขตของยูตะนั้นเนี่ยที่อาจารย์ผู้เขียนนั้นทำการกักเอาไว้อยู่นะครับผมว่าน่าจะเอามาใช้ในเหตุการณ์ครั้งนี้แหละในการต่อกรกับสุคุนะนะครับเพราะว่าการกางอาณาเขตนั้นก็เหมือนกับว่าเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นจุดเด่นและกันนะครับของเรื่องมหาเวทผนึกมารอยู่แล้วและในตอนนี้นะครับเรายังไม่รู้นะครับว่าสุคุนะนั้นยังสามารถกางอาณาเขตได้หรือเปล่านะครับด้วยความที่ว่าเปลี่ยนร่างแล้วไงมันจะมีความขี้โกงอะไรอีกหรือไม่นะครับเพราะว่าที่มีการเปิดเผยก่อนหน้านี้นะครับสุคุนะนั้นเนี่ยไม่น่าจะสามารถกางอาณาเขตได้แล้วนะครับด้วยความที่ว่าเสียพลังไปเยอะมากๆในการต่อกรกับโกโจซาโตรุแล้วก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับมันจะมีประเด็นหนึ่งนะครับแต่ว่าประเด็นนี้ผมไม่ได้ให้น้ำหนักมากมายอะไรนะคือมันจะมีประเด็นที่ว่านะครับทางด้านของโกโจที่เสียชีวิตไปใช่ไหมและนะครับมันมีประเด็นที่ไปเชื่อมโยงกันจริงๆมันแอบจะคล้ายนะครับกับนารูโตะหน่อยนะก็คือเขาบอกว่านะยูตาเนี่ยจะไปเอาดวงตาของโกโจมาหรือเปล่านะครับก็คือไปเอาตาของโกโจมาใส่กับตนเองเพื่อนะครับเกิดเป็นพลังนะครับอย่างดวงตาริคุกันเกิดขึ้นนะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมนะผมว่า โอกาสมันยากนะครับด้วยความเชื่อมโยงอะไรต่างๆโอเคมันจะมีความเชื่อมโยงที่ว่ายูตะนั้นมีสายเลือดเดียวกับโกโจก็คือจะเป็นญาติห่างๆกันแต่ความที่ว่าเอาดวงตานั้นมาใส่ในตัวของยูตะและยูตะจะมีความสามารถพลังของริคุกันอยู่เนี่ยผมว่ามันยัง 50-50 เกินไปนะครับจริงๆไม่ถึง 50 ด้วยซ้ำโอกาสมันยังน้อยเกินไปนะครับด้วยตัวเนื้อเรื่องและการของมหาเวทผนึกมารนะครับผมว่าด้วยความสามารถและขีดจำกัดต่างๆนั้นมันแทบไม่จำเป็นเลยนะโอเคดวงตาริคุกันมันดีมากๆเลยมันจะทำให้ทางด้านของยูตานั้นใช้สายเวทนะครับได้ดีมากยิ่งขึ้นแบบมหาศาลแต่ถ้าเทียบละกันนะครับกับสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนหรือนะครับด้วยคุณสมบัติของเรื่องละกันนะครับว่าการจะทำสิ่งนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้มีช่องโหว่หรือว่าช่องว่างอะไรที่มันเยอะขนาดนั้นที่จะสามารถทำได้นะครับแต่ผมไม่ได้หมายความว่าถ้าอนาคตทำได้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องผิดเลยนะโอเคถ้าการ์ตูนมันจะทำไม่ได้มันก็ทำไม่ได้นั่นแหละแต่ด้วยความที่ว่าความเป็นเอกลักษณ์ละกันของยูตามันมีเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วนะครับเรื่องไอ้พลังที่แบบเยอะนะครับแบบไร้ขีดจำกัดขนาดนี้เนี่ยผมว่าเป็นเน้นจุดนั้นน่าจะดีมากกว่าแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับการต่อกรกับสุคุนะนั้นยูตาพัฒนาขึ้นอย่างแน่ๆและเราคงได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของยูตานะครับที่มีมากกว่านี้แน่นอนเพราะว่าเป็นคนที่ก๊อปปี้พลังมาเยอะมากๆเลยใช่ไหมเมื่อพลังก๊อปปี้เยอะนะครับความหลากหลายด้านการต่อสู้หรือพลังต่างๆนั้นก็จะเยอะนะครับทวีคูณด้วยเช่นกันและทุกคนคิดว่าไงกันบ้างครับคิดว่ายูตานั้นนะครับเป็นความหวังสุดท้ายที่แท้จริงหรือเปล่านะครับเพราะจริงๆแล้วยูตาดูเหมือนว่าจะเป็นความหวังสุดท้ายของทุกคนเลยหรือแม้กระทั่งนะครับจะเรียกว่าเป็นตัวแทนโกโจก็ยังได้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าทำไมกันนะครับถึงเป็นตัวแทนโกโจก็ลองย้อนกลับไปรับชมได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับอยากจะรับชมอะไรเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับมหาเวทผนึกมารนะครับสปอยตัวใหม่มาแล้วนะครับซึ่งน่าจะมาช่วงบ่ายๆนี่แหละแล้วก็ผมทำเสร็จก็ประมาณบ่ายครึ่งบ่ายสองประมาณนี้ไม่เกินนะครับหรือเร็วหน่อยเนี่ยบ่ายก็เสร็จแล้วนะครับก็เตรียมในการรับชมได้เลยนะครับก็อย่าลืมเนาะกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดความสนุกความมันนะครับของมหาเวทผนึกมารช่วงนี้กำลังเดือดเลยฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ